ไม่กี่วันที่ผ่านมาผมได้รับอีเมลมาจากทาง YouTube แล้วผมบอกได้เลยว่าพอผมได้เห็นแล้วนี่ผมตกใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าตลอดระยะเวลาช่วงที่ผ่านมานั้น คุณจะรู้ได้เลยว่าผมนั้นโทรศัพท์ได้พังไป และผมนั้นไม่สามารถทำคลิปหรือลงอะไรได้เลย ผมเลยคิดเลยในตอนนั้นว่ายังไงช่องกูคงไม่ถึงหลักพันแล้วแหละ คงต้องรอโทรศัพท์อีกนาน แต่ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วโทรศัพท์ แต่ไม่ใช่เครื่องเดิมผมเปลี่ยนเครื่องแล้ว แต่เรื่องนี้อย่าเพิ่งไปสนครับ เรามาสนเรื่องทาง YouTube ที่อีเมลมาแจ้งผมดีกว่า นั่นก็คือ 1,000 sub ครับ ไม่อยากเชื่อเลยว่าผมสามารถมาได้ถึงจุดนี้ได้ ถึงแม้มันจะใช้เวลาระยะเวลานานก็เถอะ จริงๆผมก็สามารถดังได้มากกว่านี้นะ แต่ผมแค่ไม่มีความขยันในการตั้งใจในการทำคลิปเท่าไหร่ และไม่สามารถทำตามสัญญาที่ว่าจะลงคลิปในเดือนหน้าเดือนนี้หรือเดือนไหนก็ตามที่ผมมักจะพูดว่าเดี๋ยวเดือนหน้าลงนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเดือนหน้าลงนะครับ เดี๋ยวเดือนนี้มันจะลงนะครับ สุดท้ายก็เลื่อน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 ไป ผมก็ต้องขอโทษในตรงนี้ด้วย แต่ยังไงก็ตามครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่คอยอยู่เคียงข้างผมกับช่องนี้มาตลอด 4-5 ปี ถ้าไม่มีพวกคุณนั้นก็คงไม่มีผมในวันนี้ ขอบคุณที่พวกคุณนั้นคอยรอดูและคอยรอผมอยู่เสมอ ต่อให้ผมจะหายไปนานมากแค่ไหน ผมต้องขอขอบคุณตรงนี้เป็นอย่างมาก และหลังจากนี้ผมจะพยายามลงคลิปให้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม และดีกว่าครั้งก่อน คลิปบางคลิปนั้นผมอาจจะทำออกมาได้แย่ หรืออาจจะทำออกมาได้ไม่ตามคนดูมากนัก แต่ผมก็จะพยายามปรับปรุงในส่วนนี้ และผมก็จะขอทำให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม หลังจากนี้น่าจะไม่ได้มีแค่คลิปแค่ยำๆแล้ว ผมอาจจะพยายามทำซีรีส์อื่นๆเพิ่มขึ้นมา หรือทำรายการอื่นขึ้นมาบ้างที่ไม่ใช่ยำๆอย่างเดียวหรือเล่นเกม แต่ยังไงก็ตามครับ ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม และบุคคลที่มาดูใหม่ที่เข้ามาติดตามในช่องของผม และคอยเป็นกำลังใจให้ผมมาตลอด ผมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมาก ยังไงก็ตามครับ ผมรักพวกคุณมากนะครับ ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างผมมาตลอด 4-5 ปี ถ้าไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีผมในวันนี้ ยังไงก็ตามนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ยังไงก็ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ